ว่าไงฮะอยากกลับไปเป็นนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
สวยงา ม นะวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมาเป็นนักศึกษา
อืม เนี่ยผมก็เดี๋ยวไปสอนที่นู่นหาทางหาโอกาสไปสอนที่นู่นดีกว่า
<laughs> ไปสอน อันนี้ไปสอนนี้ไปเรียนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีความแตกต่าง
อืม เดี๋ยวต้องไปดูว่าที่ไหนเขามีคณะสถาปัตย์บ้างนะฮะแต่ที่ซิงหัวรู้สึกก็จะมีนะฮะ
อ๋อ อืมอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ข้อมูลดีๆแบบนี้ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์ eduzone ดอท คอม นั่นเอง
ครับผม
วันนี้ความสวยงามของมหาวิทยาลัยผ่านไปแล้วพรุ่งนี้ค่ะก็ยังมีความสวยงามมาฝากกัน
อืม อ่าพรุ่งนี้เราจะพาไปดูมัสยิด
อ่า
ที่สวยที่สุด สิบอันดับเลยนะฮะก็เอามาฝากพี่น้องของเรานะฮะชาวมุสลิมนะฮะตรงนี้
อ่าใช่แล้วไม่มุสลิมก็แวะไปดูได้นะ
ดูได้เหมือนกันนะครับ
มีความสวยงาม ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะแบบมีสีสันที่สวยงาม
อ่าสวยนะฮะ
อ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามในวันพรุ่งนี้กับ Like สาระนะคะ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีทาง Design Channel ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ